สวัสดีครับ กลับมาพบกับ mercular.com รีวิวกันอีกเช่นเคยครับ ในคลิปนี้ครับ เราจะมาพูดถึงลำโพง Hi-Fi คุณภาพ High End อย่างเจ้า Klipsch R-51PM ตัวนี้อยู่ในซีรีส์ Reference ครับ ที่เป็นซีรีส์รุ่นบนๆของแบรนด์เลยทีเดียว ซึ่ง R-51PM ตัวนี้ได้พัฒนาจากรุ่นเดิมก็คือ Klipsch R-15PM โดยสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานร่วมกับทีวี คอมพิวเตอร์ เครื่องเล่นแผ่นเสียง หรือแม้กระทั่งเชื่อมต่อไร้สายผ่านสัญญาณบลูทูธโดยไม่จำเป็นต้องพึ่ง receiver เลยครับ เรียกได้ว่าเสียบปุ๊บก็สามารถเล่นได้ทันที และเรื่องเสียงที่ไม่เป็นรองใครแน่ ๆ ครับ ก็สำหรับราคาเจ้า Klipsch R-51PM ก็จะอยู่ที่ 22,900 บาทครับ ก่อนอื่นก็มาแกะกล่องกันก่อนเลยครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็ค่อนข้างจะครบครันเลยทีเดียว รายละเอียดทั่วไปครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยมาในดีไซน์ทรงคลาสสิก วัสดุโดยรอบเป็นไม้ MDF อย่างดี สามารถป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆได้ บริเวณด้านหน้าของลำโพงก็จะมีโลโก้ Klipsch Reference อยู่บนปาก horn ครับ ดูพรีเมียมสุดๆ ดีไซน์จะออกเป็นแนวเรโทรสีดำตัดกับทองแดงดูคลาสสิกทีเดียวครับ ส่วนน้ำหนักตัวลำโพงทั้งสองข้างครับ รวมกันก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 กิโลกรัม ก็ที่ตัวด้านขวาครับก็จะเป็นลำโพงที่ใช้ควบคุมหลักๆ ที่ด้านหลังก็จะมีปุ่มปรับ volume และช่องเชื่อมต่อต่างๆ ดังต่อไปนี้เลยครับ นอกจากนี้ครับเจ้าตัวนี้ก็ยังมีรีโมทสำหรับควบคุมระยะไกลได้อีกด้วย เรียกได้ว่าสร้างความสะดวกสบายในการใช้งานเลยทีเดียว และจุดเด่นของลำโพงตัวนี้เลยก็คือจะอยู่ที่ driver horn ด้านบนขนาด 1 นิ้วที่มาพร้อมเทคโนโลยีเฉพาะจาก Klipsch ครับอย่าง Tactics Horn ที่จะช่วยให้เสียงที่ออกมาเนี่ยส่งตรงเข้ากับหูของผู้ฟังทำให้เวทีเสียงและมิติของ Image เนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของดอกลำโพงด้านล่างครับก็จะมีขนาดใหญ่อยู่ที่ 5.25 นิ้วทำมาจากวัสดุที่เป็นทองแดง น้ำหนักเบาช่วยลดความผิดเพี้ยนของเสียงได้เป็นอย่างดีครับ อีกทั้งตัวนี้ก็ยังมี digital amplifier อยู่ในตัวลำโพงช่วยขยายเสียงย่านต่างๆ ออกมาให้เต็มที่และแน่นกว่าเดิมครับ โดยกำลังขับของลำโพงคู่นี้ก็จะอยู่ที่ 120 วัตต์ RMS หายห่วงเรื่องความดังแน่ๆครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อครับ นอกจากการเชื่อมต่อแบบมีสายแล้วตัวนี้ก็ยังสามารถเชื่อมต่อไร้สายผ่านสัญญาณบลูทูธได้อีกด้วย ก็จะเป็นบลูทูธเวอร์ชัน 4.0 และยังรองรับ aptX อีกด้วยครับ มาดูที่สเปคลำโพงกันบ้างครับสำหรับทั้งสองข้างเนี่ยสามารถตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 68 เฮิรตซ์ถึง 21 กิโลเฮิรตซ์เลยครับ ส่วนเรื่องเสียงจะโหดจะดีขนาดไหนก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันให้ฟังเลยครับ
Fireball. Mr. Worldwide to infinity. Huh, you know the roof on fire. We go, baby, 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 baby. I'm on fire. I tell her, baby, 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 baby.
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพ เธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่าง
Make room on the dance floor now. What you gonna do? So get up on your feet and get on down. Real low, low. One foot to the
Wasted all my money, all on you, honey. Baby, will you look my way? Been ditching all my bodies, failing all the studies. Baby, I am out to play.
You know, your predecessors had much more respect.
I'm out of 30 caliber.
โอเคครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ จากที่เราทดสอบกับเพลงและหนังหลาย ๆ เรื่อง ต้องบอกว่าแรกเริ่มเนี่ยที่ทางทีมงานได้ฟังค่อนข้างประทับใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางหรือเสียงร้องที่ออกในโทนสว่างลอยเด่น เนื้อเสียงหวานจับใจครับ มีความชัดถ้อยชัดคำฟังสบาย เสียงสูงเนี่ยพุ่งแหลมไม่บานหูอีกด้วย สามารถถ่ายทอดรายละเอียดออกมาได้ดีปลายเสียงเนี่ยสามารถทอดตัวได้ยาวครับ มีความสมจริงของเสียงแบบสุด ๆ ไปเลยครับ ในส่วนของเวทีเสียงเนี่ยมีความกว้างมากๆ ให้ทิศทางที่แม่นยำสมจริง ทั้งแนวกว้างและแนวลึก สามารถมองเห็น image ของเสียงได้อย่างชัดเจนครับ ในเรื่องของเสียงเบสครับค่อนข้างแน่นเลยเก็บตัวแรงปะทะหรือ Impact เนี่ยเยอะ ฟังสนุกค่อนข้างถูกใจเลยทีเดียวครับ โดยรวมแล้วจัดว่าเป็นลำโพงที่เสียงดีมากๆครับใช้ฟังเพลงได้แทบทุกแนวออกแนวเป็นแนว Reference เลยครับ หากใครที่รู้สึกว่าเสียงเบสยังไม่พอครับ ก็เจ้า R51PM ก็สามารถเชื่อมลำโพงซับวูเฟอร์เพิ่มเข้าไปได้อีกด้วย โดยทางเราก็แนะนำเจ้า R120SW เลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เสียงเบสเนี่ยแน่นมากๆครับ เหมาะสำหรับห้องที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ และต้องการเติมเต็มเสียงเบสให้ฟังสนุกมันยิ่งขึ้นครับ เจ้าตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับ
Okay, you have.
Thing is alright. Thing is alright.
ก็สรุปกันเลยดีกว่าครับสำหรับลำโพง Klipsch R-51PM รุ่นใหม่นี้ก็ถือว่าเป็นลำโพงบ้านที่สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย มาพร้อมคุณภาพเสียงระดับไฮไฟชนิดแบบจัดเต็มมากๆครับรองรับการฟังเพลง ดูหนังหรือแม้กระทั่งเล่นเกมได้ครบทุกอรรถรสเลยครับ ในราคาเพียง 22,900 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าตัวเดียวจบใช้ไปยาวๆกันเลยครับ สุดท้ายนี้ครับหวังว่ารีวิวนี้สามารถช่วยคุณตัดสินใจเลือกซื้อลำโพงได้อย่างดีขึ้น ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถเข้ามาถามเราที่ด้านล่าง แล้วก็ถ้าชอบรีวิวเราก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ หรือถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าก็ไปได้ที่ www.mercular.com แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ